สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้ท่านก็ได้อยู่กับผมไอฟ้านะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตใหม่กับ Snapshot 25w42a ที่ก็จะเป็นอัปเดตเล็กๆสั้นๆ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ซึ่งในอัปเดตนี้จะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลย สิ่งแรกที่เราจะมาดูกันก็คือระยะและสีของหมอกใต้น้ำที่ได้ถูกปรับให้มีการผสมผสานกันระหว่างไบโอม โดยยึดจากตำแหน่งของผู้เล่น เช่นเดียวกันกับหมอกและท้องฟ้าในไบโอมทั่วไป ทำให้การแสดงผลขณะเดินทางตัดผ่านระหว่างไบโอม ออกมาดูนุ่มนวลและสมจริงยิ่งขึ้น ได้มีการเพิ่มหอกและเกราะหอยงวงช้างทองคำให้ถูกนับรวมใน Advancement Oh Shiny เกราะหอยงวงช้างจะสามารถถูกนำไปเผาใน furnace ได้ ม้าซอมบี้จะสามารถถูกผูกเชือกได้หากซอมบี้บนหลังได้ตายไปแล้ว ม้ากระดูกที่ได้ถูกปรับให้กลับไปไม่ถูกแดดเผาได้เหมือนเดิม แล้วอัปเดตก่อนหน้านี้คุณพี่ทำไปทำไมเนี่ย หอยงวงช้างแบบปกติ และหอยงวงช้างซอมบี้จะยังสามารถถูกควบคุมและเคลื่อนที่บนบกได้แล้ว แต่จะยังสามารถได้รับ damage จากการขึ้นมาบนบกนานมากเกินไป ได้มีการเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ให้กับการขี่หอยงวงช้างใต้น้ำ ม้าและหอยงวงช้างซอมบี้จะสามารถถูกเสกด้วยไข่ spawn egg ในความยากระดับ Peaceful ได้แล้ว และ Lunge enchant ใหม่ของหอกที่ในตอนนี้จะสามารถใช้คู่กับ Mending ได้แล้ว ในเวอร์ชันนี้ตัว Data Pack ได้ถูกปรับหมายเลขเวอร์ชันเป็น 90.0 และ Resource Pack ได้ถูกปรับหมายเลขเวอร์ชันเป็น 70.1 และที่สำคัญเลย ในเวอร์ชันนี้ได้มีการแก้ไขบั๊กไปถึง 37 ตัวด้วยกันทำให้ตัวเกมมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น และนั่นก็คือทั้งหมดของอัปเดตนี้นะ มีอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ใครชอบอัปเดตนี้ตรงไหน หรืออยากจะเสริมข้อมูลอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย See ya.